เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่22มกราคม2568เมื่อคืนนี่ลาวพัฒนามันออกนี่เด้อพี่น้องนี่ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ส่วน3ตัวบนนี่ก็แม่น086 2ตัวบนกับ86 2ตัวล่างก็คือ00นะพี่น้องเลข ออก00เลขเป่าเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันเบิ้ล
เอากาแฟเย็นไหมคะ
เอาอยู่ครับ ส่วน เลขเด่นเพิ่นกับมา6มาตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้6 7 8ส่วนตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นก็เน้น5กับ6กับมา6เนาะพี่น้องเนาะมา8 6ด้วยพี่น้อง จับคู่ว่าเขา แต่เลขดับเพิ่นเนี่ยอยู่ที่พี่น้องอยู่อีกละเลขดับเพิ่น เลขดับเส้นเขมราฐอยู่ เพิ่นดับ77แล้วก็6776นี่ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่เลขเด่นนี่ ถ้าเขาวิ่งรูดเขาก็คือได้6เนาะพี่น้องเนาะ ได้เอาเขามาตามกันต่อพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ วันพุธ22มกราคม68 68พี่น้อง68โอ้คือดับ เดี๋ยวได้พี่น้องหากัน เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง 4 5 6งวดนี้จัดไปเลยพี่น้องแขนๆเพิ่นให้เม็ดเดียวเลย ตัวเน้นของเพิ่น เน้น4เม็ดเดียว สาย วิ่งสายหลุดก็ได้4ตัวเดียว4 5 6เน้น4เม็ดเดียวโคโล ส่วนจับคู่48 49มักบ่พี่น้อง48 49มักน้ำเพิ่นบ่ คันบ่มักน้ำเพิ่นก็หามาใส่4 5 6ได้05 62 4คู่คือเก่าพี่น้อง4คู่คือเก่า48 49 05 62มาเบิ่งเลขดับบนล่างบัดนี้ แต่ว่าเลขดับบนล่างเพิ่นแม่นได้อพี่น้องเด้ออยู่งวดเด้อ พี่น้องเฮามักกับเบาๆ ดับบนล่าง 19 91 09 90อันนี้ดับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อดับบนล่าง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อมักชอบตัวใดก็ได้ เลข4คู่4หางนี่48 49 05 62นี่ ดับบนล่าง9119 0990นี่เบิ่งไล่มือของเพิ่นก็ได้พี่น้องนี่ เหลี่ยมตาเนาะพี่น้องแดดส่อง อยู่กลางเดินกลางแดดนี่แหละ ไล่มือของเพิ่น ดับบนล่างนี่แหละ พี่น้องก็เห็นอยู่ที่เนาะ มันอยู่กลางเดินกลางแดดเลยล่ะนี่ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจออีกรอบ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคนเด้อ รวยๆเฮงๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม